รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะฮะ Sony นะครับโมเดล CFD-S22 ตัวนี้เสียงดีมากนะฮะลำโพงใหญ่นะครับ มีเมกะเบสนะครับทดสอบระบบ CD ก่อนนะฮะอันนี้ปุ่ม power นะฮะ CD วิทยุแล้วก็เทปนะฮะตรงนี้นะครับ เครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจาก CD ลงเทปได้เลยนะฮะอ่านเร็วนะฮะแข่งก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะฮะตัวนี้นะครับ volume ตรงนี้นะฮะ สามารถกดข้าม track ได้เลยนะฮะนี่ฮะ ตามเลข track เลยนะจะมีรอยบ้างตรงกันเวลานะเลข track จะเลือนหน่อยนะนิดหน่อยนะฮะพอคนรับได้นะสินค้ามือสองนะครับ ทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ ก็อัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด record บอก play ได้เลย ตัวเลขพวกนี้สามารถเมมขึ้นวิทยุได้สามารถกดเลข track CD ได้นะครับ นี่เมกะเบสนะฮะ อันนี้ timer นะตั้ง sleep นะครับ
ฝากรอยยิ้มไว้ เป็นกำลังใจให้เธอ คิด
โอเคนะฮะเดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจาก CD นะครับ ก่อนหน้าก่อนหลังทุกอย่างได้ปกติหมดเลยนะครับเต็มระบบเลยนะฮะตัวนี้ไฟ220 โวลต์บ้านเรานะครับ
ฝากรอยยิ้มไว้
อันนี้เทปนะฮะ
เป็นกำลังใจให้
ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ
เธอ คิด
เครื่องนี้ไฟ220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะฮะสภาพดีเลยนะครับ มีรอยบ้างทำการเวลานิดหน่อยนะเดี๋ยวทดสอบ ระบบ วิทยุนะครับเดี๋ยวจะอัดจากวิทยุลงเทปนะฮะ วิทยุนี่กดตัวนี้ตรงกลางนะฮะ นี่ถึงคลื่น108บ้านเรานะรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับ เนี่ย
ในเดือนกันยายนนี้ลดลงจำนวนมาก
ทดสอบอ่านจากวิทยุลงเทปนะครับ
พร้อมเดินหน้าเปิดประเทศอีก 5 จังหวัดในวันที่ 1 ตุลาคมนี้
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการหัวหินรีชาร์จและแนว
ทดสอบฟังที่อาจจากวิทยุนะครับ
วันที่ 1 ตุลาคมนี้
นะฮะชัดเจนนะฮะที่อาจจะวิทยุนะฮะ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยถึงความ
ต่อไปเทสระบบเทปนะครับ เครื่องนี้เต็มระบบเสียงดีมากฮะมีเมกะเบสนะครับ ตัวเลขพวกนี้เมมคลื่นได้ทุกอย่างนะเมมคลื่นวิทยุได้ด้วยนะ ม้วนเทปเป็นม้วนอัดพับนะ คอขวานะครับ เสียงดีเสียงแน่นสุดๆนะตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะฮะ กดเลข track ได้ทุก track ด้วยนะฮะแล้วเลื่อนเลข track CD ได้ด้วยข้ามเลข track CD ตามตัวเลขได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็จบการรีวิวขอบคุณครับ